คุณเคยสงสัยหรือไม่ ว่าคนใกล้ตัวที่คุณไว้ใจที่สุด อาจซ่อนความลับบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้ หญิงสาวชาวจอร์เจีย พบว่าสามีชาวไทยของเธอ ส่งเงินก้อนโตกลับบ้านโดยไม่บอกใคร และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย เธอกลับพบว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อาจไม่ใช่สามีคนเดิมอีกต่อไป เสียงประตูที่หมุนช้า เงาในกระจกที่ยิ้มอย่างน่าขนลุก และข้อความปริศนาที่เตือนให้เธอหนีเดี๋ยวนี้ ทุกวินาทีคือการตัดสินใจระหว่างความจริงกับชีวิต ห้องเล็กเงียบสงัด ไฟสลัวจากโคมไฟหัวเตียงสั่นไหวราวกับลมหายใจใครบางคนกำลังซ่อนอยู่ หญิงสาวชาวจอร์เจียกำมือแน่น เธอมองโทรศัพท์ที่สว่างวาบด้วยข้อความการโอนเงินล่าสุด ยอดเงินจำนวนมาก ถูกโอนเข้าบัญชีเธอในยามดึก ชื่อผู้โอนปรากฏชัด สามีชาวไทยของเธอ คนที่ทำเหมือนไม่รู้ คนที่พูดกับเธอว่าไม่เหลือเงินเก็บแม้แต่บาทเดียว เสียงหัวใจเธอเต้นแรง ห้องแคบเริ่มเหมือนบีบอัดเข้ามา อากาศหนักหน่วงจนหายใจติดขัด เธอเดินไปที่หน้าต่าง เปิดผ้าม่านอย่างแรง แต่ข้างนอกเงียบสนิท มีเพียงแสงไฟถนนที่สะท้อนเข้ามาเหมือนสายตาที่จับต้อง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น อย่าพูดถึงเรื่องนี้กับใคร เธอสะดุ้ง มือสั่นจนแทบทำโทรศัพท์หล่น เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากหน้าประตูห้อง เธอกลั้นหายใจ ตาจับจ้องไปที่ลูกบิดประตูที่ค่อยๆ ขยับ ทุกเสียงในห้องเหมือนดังขึ้นพร้อมกัน เสียงนาฬิกาเดิน เสียงลมลอดเข้ามา เสียงหัวใจเธอที่ดังก้องจนปิดไม่มิด ในเสี้ยววินาที เธอรู้ทันทีว่าความลับทั้งหมดกำลังถูกเปิดเผย Continue from where you left the story. เรื่องทำไมคนทั่วโลกถึงแห่มาเมืองไทย เหตุผลต่างๆ ได้รับการเปิดเผยผ่านข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ค่ำคืนหนึ่ง เสียงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิดังก้องไม่หยุด ผู้โดยสารหลั่งไหลลงมาจากทั่วโลก แต่ในความคึกคัก กลับมีบางสิ่งที่ทำให้บรรยากาศแปลกไป เหมือนกับว่าทุกสายตากำลังมองหาอะไรบางอย่าง หญิงสาวนักท่องเที่ยวชาวยุโรปก้าวลงมาพร้อมกระเป๋าเดินทาง เธอรู้สึกถึงลมร้อนที่ปะทะใบหน้า กลิ่นเครื่องเทศแปลกใหม่โชยมาในอากาศ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สะท้อนแสงไฟ เขียนไว้ว่า ทำไมคนทั่วโลกถึงเลือกประเทศไทย เธอจ้องป้ายอยู่นาน ก่อนจะหันไปมองผู้คนรอบตัว ทุกคนดูเหมือนมีรอยยิ้ม แต่ในดวงตากลับแฝงความลึกลับ เสียงกระซิบดังข้างหูเธอ ทั้งที่รอบข้างไม่มีใครใกล้เลย เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นไม่ใช่แค่การท่องเที่ยว ร่างกายเธอขนลุก อุณหภูมิรอบตัวเหมือนลดลงทันที เธอหันกลับไป แต่ป้ายขนาดใหญ่นั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงผนังโล่งๆ และเสียงหัวเราะเบาๆ จากที่ว่างเปล่า ลูกบิดประตูค่อยๆ หมุนช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลมเหมือนกรีดเข้าไปในโสตประสาท หญิงสาวถอยหลัง หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย เงาดำทอดยาวเข้ามาในห้อง ยาวเหยียดบิดเบี้ยวเหมือนงูที่เลื้อยเข้าหาเหยื่อ เธอกำโทรศัพท์ไว้แน่น หน้าจอยังคงแสดงข้อความเดิม อย่าพูดถึงเรื่องนี้กับใคร เสียงฝีเท้าเดินเข้ามา ช้าหนักและมั่นคง กลิ่นน้ำหอมจางๆ ที่คุ้นเคยแผ่กระจาย เธอแทบหยุดหายใจ มันคือกลิ่นของเขา สามีไทยของเธอ ชายหนุ่มยืนเงียบอยู่ในเงามืด ไม่พูดไม่ถาม เพียงแค่มองเธอด้วยสายตานิ่งลึกเหมือนจะเจาะทะลุหัวใจ เธอพยายามรวบรวมแรง เอ่ยถามเสียงสั่น คุณส่งเงินกลับบ้านจริงๆ ใช่ไหม ความเงียบถามเข้ามา จนทุกเสียงรอบตัวดับหาย ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว แสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาของเขา เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว พื้นไม้ใต้เท้าเอียดอาดราวกับกำลังบอกให้เธอหนี แต่เธอกลับขยับตัวไม่ได้เลย ดวงตาของเขาจับจ้อง ไม่ใช่สายตาของสามีที่เธอคุ้นเคย แต่เหมือนสายตาของใครอีกคน ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ใช่ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในความเงียบ ฉันส่งเงินกลับบ้าน คำตอบนั้นทำให้เธอขนลุกซู่ เพราะไม่ใช่คำสารภาพธรรมดา แต่เป็นน้ำเสียงราวกับเขาตั้งใจให้เธอรู้ แต่ทำไม ทำไมคุณต้องปิดบังฉัน เสียงเธอสั่น มือยังคงกำโทรศัพท์ไว้แน่น เขายิ้มมุมปาก แววตาวูบไหวเหมือนซ่อนบางอย่าง เพราะเงินก้อนนั้นไม่ใช่ของฉันทั้งหมด หญิงสาวหัวใจหล่นวูบ อากาศรอบห้องหนาวเย็นขึ้นอย่างฉับพลัน ราวกับความจริงที่กำลังใกล้จะถูกเปิดเผย มันใหญ่และอันตรายกว่าที่เธอคิดเอาไว้ เสียงบางอย่างดังขึ้นจากกระเป๋าเสื้อของเขา เป็นเสียงสัญญาณข้อความเข้า เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา หน้าจอสว่างวาบขึ้นทันที หญิงสาวหรี่ตามอง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนหน้าจอมีข้อความเพียงประโยคเดียว อย่าปล่อยให้เธอรอดไป ทั้งความอ่อนโยนและความลับที่น่าสะพรึง หญิงสาวเบิกตากว้าง เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงข้อความนั้นสะท้อนก้องในหัว อย่าปล่อยให้เธอรอดไป มือเธอสั่นไม่หยุด โทรศัพท์แทบจะหล่นจากฝ่ามือ ขณะที่ชายหนุ่มค่อยๆหันหน้ามามองเธอเต็มตา รอยยิ้มบางบนใบหน้าเขา กลับไม่เหมือนคนที่เธอรักอีกต่อไป มันคือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลับ และบางสิ่งที่อันตรายเกินจะคาดเดา เธอก้าวถอยหลังทีละก้าว จนหลังชนเข้ากับกระจกหน้าต่าง กระจกสั่นสะท้อนเสียงดังวืด เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว คุณหมายความว่าอะไร เธอถามเสียงขาดโห้ง ข้อความนั้นใครส่งมา เขาไม่ตอบ แต่เดินเข้ามาใกล้ เงาร่างสูงบดบังแสงไฟสลัวจนมืดสนิท หญิงสาวหายใจถี่ สมองตีกันวุ่น ทุกความทรงจำเกี่ยวกับสามีที่เคยอ่อนโยน กลับเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนทั้งหมดคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์เธอสั่นขึ้นในมือ เบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ เพียงสองคำสั้นๆที่เด้งขึ้นมา หนีเดี๋ยวนี้ หญิงสาวจ้องโทรศัพท์ในมือ ตัวอักษรหนีเดี๋ยวนี้ สว่างวาบจนแทบแทงตา เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ชายหนุ่มยังคงจ้องเธอ ก้าวเข้ามาใกล้ ช้าๆ ใครส่งข้อความมา เสียงของเขาทุ้มต่ำ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันจนร่างกายเขาสั่นสะท้าน เธอไม่ตอบ สายตาเหลือบไปที่หน้าต่างด้านหลัง เพียงแค่ระยะก้าวเดียว มันคือทางรอดเดียวที่เธอมี มือเธอกำโทรศัพท์แน่น ร่างกายสั่นเทาแต่ขยับไปข้างหลัง ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนขอบเวที่ไม่รู้จุดสิ้นสุด ชายหนุ่มหยุดเดิน เขายกคิ้วเล็กน้อย ราวกับรู้ทันความคิดเธอ และเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เลือดในกายเธอแข็งตัว ถ้าเธอออกไปตอนนี้ เธอจะไม่มีวันได้กลับมาอีก ห้องทั้งห้องเหมือนถูกกลืนไปในความมืด มีเพียงเสียงลมหายใจหนักหน่วงสองคนที่เผชิญหน้ากัน ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้ง ดังชัดและเย็นเยียบ เหมือนสัญญาณจากโลกที่อยู่ข้างนอก หญิงสาวหันขวับไปมองประตู และเมื่อเธอหันกลับมา ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้หายไปแล้ว ห้องมืดเงียบว่างเปล่า ชายหนุ่มที่ยืนอยู่เมื่อครู่หายไปโดยไร้ร่องรอย ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงประตูเปิด มีเพียงความว่างที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวตาเบิกกว้าง เหงื่อเย็นผุดเต็มขมับ เธอยกมือแตะหน้าต่างด้านหลัง กระจกเย็นเฉียบ แต่ภาพสะท้อนในนั้น กลับไม่ใช่เธอเพียงคนเดียว เงาอีกเงาหนึ่งยืนซ้อนอยู่ เป็นร่างของชายหนุ่ม แต่ใบหน้าเบลอมัวเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกดำ เธอสะดุ้งหันขวับ แต่ห้องยังคงว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เสียงนาฬิกาเดินดังติ๊ก ติ๊ก ชัดเจนราวกับกำลังนับถอยหลัง ทันใดนั้น โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น ห้ามมองกระจก ไม่อย่างนั้นเธอจะไม่รอด มือเธอสั่นเทา สายตาไม่กล้าเหลียบกลับไป แต่หัวใจบีบแน่น เหมือนมีบางสิ่งกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เสียงหายใจที่ไม่ใช่ของเธอ ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ ในความมืด เรื่องราวนี้จะจบลงเช่นไร ติดตามให้จบ แล้วคุณจะไม่กล้ามองคนข้างกายแบบเดิมอีกต่อไป เสียงหายใจนั้นหนักหนาวและชื้น มันรินรดต้นคอเธอเหมือนใครบางคนกำลังยืนประชิด แม้เธอไม่กล้าหันกลับไป แต่เส้นผมที่ปลิวไหวช้าๆ ก็บอกชัดว่ามีบางสิ่งอยู่ตรงนั้นจริงๆ หญิงสาวกัดฟันแน่น มือกำโทรศัพท์จนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ หน้าจอสว่างวาบอีกครั้งพร้อมข้อความใหม่ที่โผล่ขึ้นมา อย่าเชื่อว่าเขาหายไป เขายังอยู่ หัวใจเธอเต้นกระแทกออก ความเงียบรอบห้องกลับกลายเป็นเสียงก้อง เสียงนาฬิกายิ่งดังถี่ เหมือนเร่งเร้าให้เธอตัดสินใจ เธอก้าวถอยหลัง กระทบกับกระจกหน้าต่างเต็มแรง ทันทีที่สายตาเหลือบไปยังเงาสะท้อน ภาพตรงนั้นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ชายหนุ่มสามีของเธอ ยืนอยู่ในกระจก ยิ้มกว้าง ทั้งที่เบื้องหลังเธอไม่มีใครเลย ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ แม้ไร้เสียงแต่เธออ่านได้ชัดเจน เธอไม่มีวันหนีได้ ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่สามครั้ง แต่เป็นหกครั้งติดกัน ที่รุนแรงและเร่งเร้าเหมือนใครบางคนกำลังพยายามพังเข้ามา เธอหันไปมองบานประตู ลูกบิดค่อยๆ หมุนเอง ทั้งที่ไม่มีมือแตะเลย ลูกบิดประตูหมุนช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกับกลอนดังแกรกๆ หัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ หญิงสาวก้าวถอยหลัง แต่ด้านหลังคือกระจกที่มีร่างสามียืนยิ้มอยู่ในเงา ทุกทางเหมือนถูกปิดตาย ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย แสงไฟจากทางเดินนอกห้องส่องลอดเข้ามา เผยให้เห็นเงาร่างใครบางคนยืนอยู่ เธอกลั้นหายใจ มือกำโทรศัพท์แน่นจนสั่น ร่างนั้นก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ เมื่อแสงไฟส่องชัดขึ้น เธอเห็นใบหน้าของชายแปลกหน้า ไม่ใช่สามีของเธอ ไม่ใช่ใครที่เธอเคยรู้จัก เขายกนิ้วขึ้นแตะริมฝีปาก ทำสัญญาณ เงียบ ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ถ้าอยากรอดห้ามมองกระจกอีก หญิงสาวเบิกตากว้าง หันขวับไปที่หน้าต่างด้านหลัง แต่ในเงากระจกนั้น ร่างของสามียังคงยืนอยู่ และคราวนี้เขายกมือขึ้น เหมือนกำลังจะทะลุออกมา มือในกระจกเริ่มกดลงบนผิวกระจกใส เสียงแตกร้าวดังกรอบกรอบ รอยร้าวแผ่กระจายเป็นเส้นใยเหมือนใยแมงมุม ทุกเส้นขยายออกเร็วขึ้นเรื่อยๆ หญิงสาวกรีดร้องในลำคอ เธอถอยจนเกือบล้ม ชายแปลกหน้าคว้าแขนเธอไว้ทัน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเร่งด่วน อย่ามองมันตรงๆ เขาตะโกนแผ่วแต่หนักแน่น เสียงนั้นทำให้เธอหันหน้าหนีทันที กระจกด้านหลังแตกสะท้อนเสียงดังสนั่น เศษกระจกปลิวว่อนเหมือนฝนคมกริบ อากาศในห้องพลันเย็นจัด เหมือนมีบางสิ่งเล็ดลอดออกมาพร้อมเศษกระจก เสียงก้าวเท้าดังขึ้น ช้าหนักและก้องไปทั่วห้อง เธอรู้โดยไม่ต้องหันไปมอง ว่าร่างในกระจกตอนนี้ยืนอยู่ข้างหลังจริงๆ กลิ่นน้ำหอมคุ้นเคยลอยมา กลิ่นเดียวกับที่เธอเคยสูดทุกคืน แต่คราวนี้มันฉุนจนหายใจติดขัด เหมือนกลิ่นนั้นไม่ใช่ของคนเป็น ชายแปลกหน้ากระซิบข้างหูเธอ เขาไม่ใช่สามีของเธออีกต่อไป ถ้าอยากรู้ความจริงต้องไปกับฉันเดี๋ยวนี้ หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอมองไปที่ชายแปลกหน้า แล้วหันกลับไปยังเงามืดที่เคยเป็นสามีของเธอ ทุกเสียงรอบกายเงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง ความกลัวและความจริงที่เจ็บปวดกำลังบีบคั้น เธอรู้แล้วว่าชายที่เคยไว้ใจไม่ได้เป็นของเธออีกต่อไป ด้วยแรงฮึดสุดท้าย เธอตัดสินใจคว้ามือชายแปลกหน้า ก้าวออกจากห้องที่เต็มไปด้วยความมืดนั้น ทันทีที่ประตูปิดลง เสียงแตกของกระจกก็ดังสะท้อนราวกับโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย เธอหอบหายใจแรง หยดน้ำตาเอ่อเต็มขอบตา แต่แสงไฟสว่างจากทางเดินนอกห้องกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ เหมือนได้ตื่นจากฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ชายแปลกหน้าหันมามอง สายตาเขาสื่อสารชัดเจนโดยไม่ต้องใช้คำพูด ว่าเธอยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ และความลับทั้งหมดไม่จำเป็นต้องถูกเปิดเผยอีก หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ก้าวต่อไปข้างหน้า ปล่อยอดีตอันมืดมิดไว้เบื้องหลัง และในความเงียบสงัดนั้น เสียงกระซิบสุดท้ายแว่วลอดออกมาจากประตูที่ปิดสนิท เธอจะไม่มีวันหนีจากฉันได้